สวดมนต์นะครับกราบสวดมนต์นะครับกราบ อิมินาสักกาเรนะสักกาเรนะภิปูชยามาภิปูชยาสักกาเรนะสักกาเรนะภิปูชยามาภิปูชยาสักกาเรนะภิปูชยามาภิปูชยาสัมมาสัมพุทโธภะคะวาสัมพุทโธภะคะวาตังอภิวาเทตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาอิติปิโสภะคะวะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาวิชาจารณสัมวิชาจารณสัมปันโนสุขโตอนุตตโรปุริสานุตตโรปุริสาทาเทวะมนุสสานังเทวมนุสสานังพุทโธสวากขาโตภะคะวะตาโตภะคะวะตาทิติโกอากาลิโกอากาลิโกโอปะนะโยปัจจตังเวทิตัพปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาวกสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาวกยายปฏิปันโนยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาวกยาติทังจตาริยาติสังจตาริปุริสายุคานินาปุริสาสภะโตสาวกสังโฆสาวกสังโฆปาโยทัปปาโย ทักขิณโย อันตรโยยังอันตโลกัสสะโลกัสสะติ เอสังปันเตสุเกระปรินิพุตังเกระปรินิพุตังเปตังคัจฉามิสรณังคัจฉามิสังฆจาอุบาสกังสัมปาจาอุบาสกังอุบาสกังตาเลตัวชัตตเคตาเลเปตังจัเคปาตังเปตังสาแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายเจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอพระเจ้าพระผู้มีพระเจ้าดีแล้วปรินิพพานดีแล้วอริยสงฆ์ธรรมและว่าเป็นอริยสงฆ์ที่ระลึกว่าเป็นที่จะไม่ระลึกที่นับถือจะขอให้ท่านสิ่งเจริญจงขอให้ท่านไว้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายถวายชีวิตขอมอบกายถวายชีวิตศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าตราบจนชั่วชีวิตของข้าพเจ้าชั่วชีวิตแลข้าพเจ้าทั้งหลายไปแลประมาณเทนะนวาประมาณเทนะสวาปราทังตังสัพพะเป สังเคปมาเทนะสวาปมาเทนะสวาปราทังตังสัพพะเป อาจารเยมาอาจารวาปมาเทนะสวาปราทังตังสัพพะเป มาตาเตปมามาตาวาเรปมาเทนะสวาปราทังตังสัพพะเป กรรมชั่วใดบาปกรรมชั่วใดที่ทั้งหลายได้สมาธิพระเจ้าทั้งหลายได้สมาธิพระทั้งได้ร่วมเกินพระธรรมพระสงฆ์ในคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์มารดาครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในสถานที่สถิตอยู่ในสถานที่เจ้าที่พระแม่นางพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางมหานาทีพระแม่คงคามหานาทีเจ้าภูเจ้าผาเจ้าป่าเจ้าเขา